สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน Miss Suksiri นะคะ Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year นะคะ วันนี้ก็เป็นวันสิ้นปีนะคะ ส่งท้ายปีเก่าแล้วก็ต้อนรับปีใหม่นะคะ ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆ มีความสุขกายสุขใจนะคะ สุขภาพแข็งแรง ตั้งเป้าหมายใหญ่ๆที่สุดของชีวิตไปเลยนะคะ แล้วก็ขอให้เป้าหมายของทุกคนสำเร็จนะคะ วันนี้ไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็อยู่บ้านเล่นหิมะไปเนาะ หัวใจอันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการแทนความขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ทุกการ support เลยนะคะ และปีนี้ก็มีผู้ติดตามแล้ว 3,340 Subscribe นะคะ ก็หวังว่าคงจะเยอะขึ้นเยอะขึ้นในปีต่อๆไปนะคะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีผู้ติดตามเยอะๆเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าใครทำ YouTube เนาะ แล้วก็ขอบคุณทุกการ support นะคะ ขอบคุณทุกการรับชม คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์นะคะ ถ้าเห็นว่าวิดีโอไหนมีประโยชน์นะคะ ก็สามารถกดแชร์ได้นะคะ ช่อง Miss Suksiri นี้นะคะ ก็แชร์เรื่องราวนะคะ ตาม Lifestyle นะคะ ที่เกิดขึ้นทั้งที่เมืองไทยแล้วก็แคนาดานะคะ แล้วก็คือเป็นคนที่มี Lifestyle ที่หลากหลายมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นช่องก็จะไม่มีคอนเทนต์ที่ตายตัวนะคะ เป็นการแชร์ Lifestyle นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวนะคะ ทำอาหาร เพราะว่าโดยชีวิตปกติแล้วก็ไม่ได้ทำงานแล้วเนาะ ก็จะอยู่บ้านทำอาหาร แล้วก็ทำประดิษฐ์นู่นนี่นั่นไปนะคะ แล้วก็มีการท่องเที่ยวด้วยนะคะ การทำ YouTube ก็ถือว่าเป็นงานอดิเรกนะคะ ซึ่งก็มีงานเดียวนะคะในชีวิตนี้เนาะ แล้วก็อยากจะบันทึก อยากจะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ บันทึกเรื่องราวต่างๆ ดีๆที่เกิดขึ้นนะคะ และเนื่องจากว่าเป็นคนที่ชอบความหลากหลายนะคะ เป็นคนที่แบบชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าเห็นอะไรสวยๆ หรือว่าดีๆ เราอยากจะลองทำบ้าง เราก็ทำนะคะ มันก็เลยจะหลากหลายเนาะ แต่ว่ารับรองนะคะว่าทั้งหมดก็คือความตั้งใจทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทำ การตัดต่อ หรือว่าการเลือกเพลงนะคะ ก็พยายามที่จะทำให้ดีที่สุดนะคะ การทำ YouTube นี่ก็คือประสบการณ์ใหม่นะคะ แล้วก็เป็นเรื่องราวใหม่ๆที่อยากจะทดลองทำนะคะ แต่รับรองนะคะว่าจะมีเรื่องราวดีๆ มีไอเดีย มีแรงบันดาลใจ แล้วก็ความบันเทิง ภาพสวยๆ เพลงผ่อนคลายมาฝากกันแน่นอนนะคะ และตอนนี้นะคะช่อง Miss Suksiri ก็มีการแบบปรับปรุงอะไรนิดหน่อยนะคะ บางทีก็คิดว่าอาจจะเปลี่ยนชื่อช่องก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเหลือแค่ Suksiri นะคะ หรืออาจจะเป็น Suksiri ซีรีส์หรือว่าสุขซีรีส์อะไรอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้ ก็คือยังไม่ลงตัวกับชื่อเลยนะคะทำไปเปลี่ยนไปเนาะทำไปเปลี่ยนไปคือถ้าเกิดในโอกาสข้างหน้าเราสามารถโอนถ่ายให้บุคคลอื่นได้อย่างนี้เนาะถ้าเกิดเราใช้ Miss Suksiri มันอาจจะจำเพาะเจาะจงเกินไปนะคะ ก็เลย มีแผนการว่าอาจจะเปลี่ยนเป็น Suksiri หรือว่าสุขซีรีส์อะไรทำนองนี้นะคะ และตอนนี้ก็ แยกเป็น playlist นะคะ เนื่องจากว่าคอนเทนต์ในช่องหลากหลายนะคะ ก็เลยแยกเป็น playlist ตามนี้นะคะ ตามที่เพื่อนๆเห็นในปัจจุบันนี้เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเข้ามาที่ช่อง Miss Suksiri ก็จะเห็นว่า หน้าแรกนี่นะคะ มันก็จะเป็น วิดีโอที่เราอัปโหลดนะคะ แล้วก็จะมี Suksiri vlog Suksiri World Travel นะคะ ท่องเที่ยวแบบ ใน ทั่วโลกเลยนะคะ แล้วก็จะมี Canada Trip นะคะ แล้วก็จะเป็น playlist ของ Suksiri Canada Trip Suksiri Homemade นะคะ ในโอกาสข้างหน้าก็อาจจะมี Suksiri Thailand Trip อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้นะปัจจุบันก็จะมี เป็น Suksiri World Trip แล้วก็ Canada Trip แล้วก็จะมี Suksiri Homemade Suksiri Healthy Food Suksiri Nature and Garden นะคะ Suksiri Story ก็เป็นพวกคลิปสั้นนะคะ แล้วก็ Suksiri Handmade นะคะ เพราะเนื่องจากว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ชอบงานประดิษฐ์ แล้วก็ทำงาน Handmade นะคะ แต่ว่าเราอยากจะเก็บ เรื่องราว ส่วนนี้ไว้ใน วิดีโอในช่องของเราด้วยนะคะ ในเรื่องของงานศิลปะเนาะ แล้วก็จะมี playlist หลายรายการนะคะ แล้วก็จะมี playlist รายการอัปเดตยอดนิยมนะคะ อันนั้นเป็นสมัยที่เริ่มทำใหม่ๆเนาะ เป็นพวกเรื่องต้นไม้ แล้วก็จะมีช่องใหม่ด้วยนะคะ ช่อง Happy Healthy แล้วก็ Homey นะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ และนี่ทั้งหมดก็ อยากจะรวบรวมนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณที่ทำคลิปมาทั้งหมดนี้ก็คือทำมาเพื่อที่จะขอบคุณ ผู้สนับสนุนทุกท่านนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่าน แล้วก็ บอกเล่าเรื่องราวนิดๆหน่อยๆนะคะ เกี่ยวกับช่องให้เพื่อนๆได้ฟังกันด้วยนะคะ หวังว่าจะมีความสุขนะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขอีกครั้งนะคะ Happy New Year นะคะ แล้วเราก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้านะคะ คลิปต่อๆไป ขอให้มีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ